สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ตอนสุดท้ายของซีรีส์พิเศษ สองพันยี่สิบห้า เอ ไอ Predictions Week กับ Slingshot Talk นะคะ มายค่ะ
และท็อปครับสำหรับ GrowthThursday วันนี้เราจะมาปิดท้ายซีรีส์ด้วยการมองไปข้างหน้า เพื่อหาโอกาสในการเติบโตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกันครับ
ใช่เลยค่ะพี่ท็อป ตลอดสัปดาห์เราได้เรียนรู้ทั้งเรื่องกลยุทธ์ วิธีการ และกรณีศึกษาไปแล้ว วันนี้เราจะมาดูกันว่า แล้วสนามแข่งขันในอนาคตที่ เอ ไอ จะเข้ามามีบทบาทสำคัญ มันมีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างคะพี่ท็อป
จากการวิเคราะห์ของ พี ดับเบิลยู ซี เราสามารถแบ่งสนามแข่งขัน หรือที่ผมอยากจะใช้คำว่าสมรภูมิ ออกเป็น สาม สมรภูมิหลัก ๆ เลยครับมายด์ สมรภูมิแรกคือความยั่งยืนหรือ sustainability ครับ
ความยั่งยืน หลายคนอาจจะคิดว่า เอ ไอ มันกินไฟ น่าจะตรงข้ามกับความยั่งยืนนะคะ
นั่นเป็นแค่ด้านเดียวครับ แต่ในภาพใหญ่ เอ ไอ จะกลายเป็นเหมือนสมองของธุรกิจสีเขียวเลยครับ มันจะเข้ามาช่วยเราวิเคราะห์การใช้พลังงาน ลดของเสียใน supply chain และช่วยทำรายงานด้านสิ่งแวดล้อมที่ซับซ้อนให้กลายเป็นเรื่องง่าย ในอนาคต บริษัทที่เป็นผู้นำด้านความยั่งยืนโดยใช้ เอ ไอ จะได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าและเติบโตได้ไกลกว่าครับ
อืม น่าสนใจมากค่ะ เป็นการเปลี่ยนมุมมองเลย แล้วสมรภูมิที่สองล่ะคะพี่ท็อป
สมรภูมิที่ สอง คือการพัฒนาผลิตภัณฑ์ครับ โดยเฉพาะธุรกิจที่ผลิตสินค้าที่จับต้องได้ นี่คือสมรภูมิที่จะเปลี่ยนเกมไปอย่างสิ้นเชิง พี ดับเบิลยู ซี คาดการณ์ว่า เอ ไอ จะช่วยลดเวลาการออกสินค้าใหม่สู่ตลาดได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ มันทำได้อย่างไรคะพี่ท็อป
มันทำได้โดยการเปลี่ยนสัปดาห์ให้กลายเป็นชั่วโมงครับ เอ ไอ สามารถช่วยออกแบบ จำลองการใช้งาน และทดสอบต้นแบบในโลกเสมือนจริง ได้ในเวลาที่รวดเร็วมากทำให้เราเรียนรู้และปรับปรุงได้เร็วกว่าคู่แข่งแบบเทียบไม่ติดเลยครับ
โอ้โห หมายความว่าต่อไปนี้ใครเร็วกว่า คือผู้ชนะอย่างแท้จริงเลยนะคะ แล้วสมรภูมิสุดท้ายล่ะคะพี่ท็อป
สมรภูมิสุดท้ายคือภาพรวมของอุตสาหกรรมครับ เอ ไอ จะเข้ามาสร้างผู้ชนะใหม่ในทุกๆ วงการ เช่นในกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภค การแข่งขันจะอยู่ที่ใครสร้างประสบการณ์ลูกค้าที่ดีกว่า ในกลุ่มการเงิน ช่องว่างระหว่างคนที่เริ่มใช้ เอ ไอ ก่อน กับคนที่ยังลังเล จะชัดเจนขึ้นมากในปีหน้าเลยครับ
ฟังดูเหมือนกับว่าไม่มีธุรกิจไหนที่จะหนีพ้นการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ได้เลยนะคะ
ถูกต้องครับ นี่คือเส้นแบ่งเขตแดนของโลกธุรกิจเลยก็ว่าได้ คำถามสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากไว้ให้พี่ๆเจ้าของธุรกิจในวันนี้ ไม่ใช่เราจะใช้ เอ ไอ ไหม แต่คือใน สาม สมรภูมินี้ ธุรกิจของคุณจะลงเล่นในสนามไหน และจะใช้ เอ ไอ เป็นอาวุธเพื่อคว้าชัยชนะได้อย่างไรครับ
เป็นคำถามปิดท้ายซีรีส์ที่ทรงพลังมากเลยค่ะพี่ท็อป วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ท็อปมาก ๆ นะคะสำหรับมุมมองที่กว้างไกล และขอบคุณพี่ ๆ ผู้ฟังทุกคนที่ติดตามซีรีส์ สองพันยี่สิบห้า เอ ไอ Predictions Week มาตลอดทั้งสัปดาห์นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ